นี่นะครับผม ร่องกลางสวยๆนะครับผม คลิปนี้ก็สิพามาชม การเก็บเศษของเสียลั่นนะครับผม มึงครับ การเก็บเศษเราสิเก็บแบบไหนนะครับผม อันนี้มาถ่ายให้ชมการเก็บเศษนะครับผม ให้มันบ่ได้ ต่อกันไปเบิดนะครับผมมันต้องมีเศษนะครับ คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายนะครับพามามึง การเก็บเศษของเสียลั่นนะครับผม งานเก็บเศษเป็นงานที่น่าเบื่อนะครับ ของรถไถนะครับผม แต่ว่าก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับมันก็ต้องมีเศษอยู่แล้วครับ เสียงไหมแสบแก้วหูขนาดครับ เสียงแบบสะใจเลยนะครับผม
ดูดิมันตาย
นี่นะครับ อันนี้จะไปเก็บส่วนพุ่นนะครับอันนี้ นะครับเดี๋ยวจะพาไปเมืองนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับผมอันนี้คือเก็บทั้งขางนะครับมันเป็นหัวงานนะครับ เก็บทั้งขางทุกผมจะเก็บสองห้อยนะครับผม เพราะว่าสองห้อย มันก็จิกบห้อยล้อพอดีนะครับผม แต่เป็นหัวงานนี่อย่างน้อยต้องสามนะครับจึงสิเบิดครับ แต่เก็บสองบ่เบิดครับผม แต่ว่าถ้าไปไถให้เจ้าของเฮ็ดจังไดก็ได้ครับ อันนี้ห้องว่าไถรับจ้างนะครับเห็นนะครับเก็บสองห้อยนะครับผม ทั้งข้างเก็บสองห้อยกับเบิดครับ แต่ว่าถ้าหัวงานต้องสามครับอย่างหน่อยนี่ เดี๋ยวมารอชมนะครับผม ตอนเพิ่นไปเก็บหัวงานทางหุ่นนะครับ นี่นะครับผม เสร็จแล้วครับเก็บขางทั้งนี้ อันนี้ก็จะเก็บสองห้อยให้กันครับเนี่ย นะครับเก็บสองห้อยเบิดครับ ครับดินยังเปียกๆอยู่ครับผม อันนี้ก็สิเก็บหัวงานนะครับอันนี้ เป็นอันว่าเสร็จนะครับผม นี่นะครับผมมันเก็บมาห้อยนี่ก็แล้วนะครับเก็บเศษคางนะครับ นี่แหละครับเขาเอิ้นว่างานเก็บนะครับ ครับแล้วแล้วครับผม เดี๋ยวมาเก็บหัวงานนะครับมัน เดี๋ยวมาเมืองนะครับว่า เก็บหัวงานเสียร้านเพิ่นจะเก็บจักห้อยนะครับ มาเมืองนะครับเพิ่นจะเก็บหัวงานเพิ่นจะเก็บจักห้อยนะครับผม ครับเหยียบเข้าไปได้เกือบเครื่องให้แล้วครับ มึงนะครับผม มึงไปจะเก็บจากห้อยนะครับ อันนี้ผมกับโบลูนะครับแต่ละคนเก็บบ่คือกันนะครับ แต่ว่าอย่างหน่อยๆต้องสามครับแต่ว่าเท่าที่ผมมึงด้วยตาเปล่านี่ น่าจะสี่นะครับ เพราะว่านี่ก็ร่องแรกแล้วครับ2 3 4ผมคิดว่าน่าจะสี่น่าจะเบิดนะครับสี่ห้อยนะครับเก็บหัวงาน คลิปนี้ก็ มาถ่ายให้ชมนะเก็บเศษกับเก็บหัวงานนะครับ แต่ละคนนี่เก็บงานไม่คือกันนะครับผม บางคนก็มักง่ายนะครับเก็บเอาแต่หัวแล้วก็แล้วเลยครับร้อยห้อยรถ อากลากเลยนะครับผม จังสันคนจ้างเขาเจ้าบ่อยากจ้างนะครับ นี่ครับสองนะครับผม นี่นะครับผมห้อยที่สามครับ เหลืออีกห้อยหนึ่งครับห้อยที่สี่นะครับผม ครับห้อยที่สี่มาแล้วครับ แต่ว่าสองเผาจะเก็บห้อยสุดท้ายนี่เก็บง่ายก็เผาเดียวนะครับถ้า มันเป็นหัวงานแบบโค้งๆนะครับผม มันจะได้เปรียบตรงนี้แล้วครับสองเผา แต่มันก็อยู่กับฝีมือคนไถนะครับ นี่ครับเก็บห้อยสุดท้ายนะครับผม ไป เรียบร้อยครับสี่ห้อยนะครับผม โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ มาถ่ายให้ชมนะครับการเก็บเศษเก็บหัวงานนะครับ นี่นะครับผมเรียบร้อยนะครับผม เสร็จ โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ มาถ่ายให้ชมการเก็บหัวงานของ ทีมงาน ผมนะครับ กับบ่มีหยังแล้วผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปครับสำหรับมื้อนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ